ดวงชะตาชาวราศีเมษในช่วงนี้ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณ ดวงชะตาชาวราศีเมษในช่วงนี้ การงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินก้อนได้รับมอบหมายหน้าที่ที่สูงขึ้นแล้วได้เงินมากขึ้นหรือเป็นหน้าเป็นตาได้รับการยอมรับนะคะ ในเรื่องของการงานเจ้านายไว้ใจ หรือลงทุนทำอะไรก็จะราบรื่นได้ผลกำไรดีนะคะ ไปได้ดีนะ อืม มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการงาน การเงิน มันขึ้นเลยว่าเงินและงานส่งเสริมสนับสนุนกัน เราลงมือกระทำปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทุ่มเทกับงาน การเงินก็จะดีตามการทุ่มเทของเรา ใครที่การเงินติดขัดนะ ให้หมั่นสวดมนต์หรือปล่อยนกนะคะ ปล่อยสัตว์ปีกนะ จะช่วยส่งเสริมหนุนดวง จากที่มันดูติดขัดแล้วจะค่อยๆดีขึ้น ความรักเอาแต่ใจหัวดื้อหัวรั้นนะ มั่นใจในตัวเองไม่ยอมกัน ขี้สงสัยคอยจับผิด มีเกณฑ์มีปากเสียงกัน แต่ก็ไม่ได้เลิกลากันหรอก แต่มันจะมีแบบให้เถียงกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ให้ใจเย็นๆ ส่วนคนโสดจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาเป็นคนตรงๆนะ จริงจังจริงใจตรงๆ แต่แบบไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ ก็ต้องค่อยๆศึกษากันไป สุขภาพ อ่า ระมัดระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มดลูก ต่อมลูกหมาก อะไรแบบเนี้ย อืม พยายามดูแลสุขภาพนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ปวดท้อง ประจำเดือนหรืออารมณ์เนี้ยนะ มันจะเป็นเกี่ยวกับ อ่า ช่วงท้อง ช่วงอวัยวะของเรานะ โรคที่จะเป็นให้ดูแลความสะอาดตรงนั้นนะคะ อยากเช็คดวงเช็คพลังงานส่วนตัวช่องทางติดต่อหน้าโปรไฟล์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ